สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในเบื้องต้นนะครับมีพี่แฮนอยู่กับอาจารย์กองหรือว่าพี่กองครับดร.พีระพงศ์ครับตริยเจริญ
ครับ ครับ ตริยะเจริญครับ
ตริยเจริญผิดทุกครั้งนะครับ
ครับ
ผู้จัดการระบบ TCAS นะครับวันนี้มาหาพอคิดถึงนะครับกับอะไรกันครับเนี่ย
อะไรครับ คิดถึงด้วยคำถามนะครับ
ครับผม O-NET เป็นประเด็นที่ทั้งสร้างความตื่นตัวตื่นตระหนกตกใจและก็สับสนนะครับว่าตกลงปีหน้าใช่ไหมครับพี่จารย์เอาข่าวมามีหรือไม่มีครับ O-NET
ที่ได้รับข่าวมาจากท่านปลัดกระทรวงศึกษาท่านโทรมาแจ้งบอกว่าเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าจะไม่มีการสอบ
ครับ
O-NET ซึ่งจะเริ่มใช้ตั้งแต่ปีหน้า
65
ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่มีการสอบ O-NET ของเด็กม.6
ก็คือนโยบายมาว่าจะไม่มีการสอบในเมื่อไม่มีการสอบก็จะมาใช้ทำไมถูกไหมฮะ
จะไม่มีการสอบ เมื่อไม่มีการสอบแล้วมันจึงไม่มีคะแนนเอามาใช้งานดังนั้นรูปแบบของการคัดเลือกใน
ยังไง
TCAS ที่เรียกว่า Admission2 มีการใช้คะแนน O-NET 30% เพื่อมาถ่วงดุลกับ GPA
TCAS 25%
20% ดังนั้นเมื่อไม่มีคะแนน O-NET คะแนนรูปแบบนี้ก็จึงไม่สามารถใช้งานได้จึงยุติการใช้งาน
ต้อง ยุติ ยกเลิกไปโดยปริยายเพราะว่าไม่มีคะแนนตัวนี้มาใช้
ใช่ครับเพราะไม่มีคะแนนมาใช้เราจะไม่หาคะแนนตัวอื่นเอามาทดแทนเพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะเป็นการเพิ่มภาระการสอบให้กับน้องๆตอนนี้น้องสอบเยอะพอแล้วฮะ
ครับ
ความเครียดพอแล้ว
เยอะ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 จริงๆนะครับก็ถือว่าที่จริงนะน่าจะเป็นข่าวดีเนาะอาจารย์เพราะว่าน้องก็สอบน้อยลงแล้วว่าเรื่อง O-NET เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงมานานว่าจริงๆนะสอบเพื่อใครโรงเรียนหรือว่าตัวเองเพราะว่ามันเป็นผลสอบที่วัดมาตรฐานของโรงเรียนให้
มาตรฐานโรงเรียนซึ่งตัว concept เขาอะครับ O-NET ใช้วัดมาตรฐานของโรงเรียนด้วยว่าโรงเรียนแต่โรงเรียนเนี่ยสอนเด็กแล้วได้มาตรฐานมากน้อยแค่ไหนเพราะใช้ข้อสอบกลาง
ครับ
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูกระบวนการได้มาซึ่งของคะแนนเราก็จะพบว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะจัดติว
อย่างหนักหน่วง
เพื่อให้น้องทำคะแนนสอบแล้วการติวก็ไม่ได้ติวด้วยโรงเรียนก็ไปเชิญคนข้างนอกมาติวนั่นหมายความว่าคะแนนสอบของ
ถึงได้สอบ
O-NET มันก็สะท้อนจากกระบวนการของการติวขึ้นมาส่วนหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่มาตรฐานของโรงเรียนอยู่แล้ว
ซึ่งวัดไม่ได้จริงๆครับ
ถูกต้องซึ่งมันก็ต้องควรจะเปลี่ยนวิธีการในเมื่อสิ่งหนึ่งที่เราทำมาด้วยวัตถุประสงค์หนึ่งเมื่อมันใช้งานไปแล้วมันถูกเปลี่ยนแปลงด้วยตัวกระบวนการดังนั้นสิ่งนั้นก็ไม่ควรที่จะเอามาใช้ต่อมันก็ควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไป
ครับ นะครับ
ตามสภาพการที่เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงที่จริงก็เป็นปัญหาที่ถกเถียงมานานนะครับเรื่อง O-NET แต่ว่าโอเคแล้วจากอาจารย์ก้องเนี่ยคือชัดเจนว่าปีหน้านะครับในระบบ TCAS จะไม่มี Admission 2 หรือว่ารอบที่4เดิม
ครับ
ก็ให้เหลือแค่รอบที่3ก็คือ Admission 1 อย่างเดียว
ใช่แล้วก็จะเป็นอย่างเดียวซึ่งปี 64 เนี่ยในรอบ Admission เราจะมีเกณฑ์ Admission 1 Admission 2 ให้น้องเลือกแต่พอเป็นปี
มิกรวมกัน
65 เราก็จะเหลือเฉพาะ Admission 1 ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนดเอง
ครับ
น้องหลายคนเป็นคนกังวลฮะว่าเขาดูจากรูปแบบการคัดเลือกของปีนี้ในปี 64 เนี่ย Admission 1 มีการกำหนด GPA ขั้นต่ำว่าถ้า GPA ไม่ถึงเท่านี้ไม่มีสิทธิสมัคร ดังนั้นน้องที่ GPA น้อยก็เลยไปเลือกสมัครเกณฑ์ Admission 2 ซึ่งไม่มีการกำหนดเกรดขั้นต่ำแต่มันจะมีใช้คะแนน
อืมมีการกำหนดอืม ครับ
O-NET น้องเขาก็เลยกังวลว่าถ้าเป็นปีหน้า
ครับ
พอไม่มี Admission 2ปั๊บเหลือแต่
อืม
Admission 1 แล้วมีการกำหนด
อืม
GPA ขั้นต่ำคนที่ได้คะแนนไม่สูงก็ไม่มีสิทธิสมัครสิซึ่งตัวนี้ครับน้องไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่ากระบวนการเนี่ยมันเพิ่งเริ่มของการพูดคุยกัน ดังนั้นเราต้องชี้แจงไปที่มหาวิทยาลัยว่าปีหน้าเราจะเหลือแค่ 4 แบบ 4 รอบ Admission 2 จะไม่มีดังนั้น Admission 1 จึงเป็นเกณฑ์เดียวละที่เป็นระบบกลางที่จะสามารถรับเด็กได้มากที่สุด
อืม
ได้ตามจำนวนด้วยการวัดด้วยคะแนนข้อสอบ ดังนั้นการตั้งเกณฑ์คุณสมบัติก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน จะไม่ได้ใช้เกณฑ์การตั้งคุณสมบัติแบบที่ใช้อยู่ปัจจุบันของปี 64 เพราะปี 64 มันมีรูปแบบการคัดเลือก5แบบ 4 รอบ
ครับ
ปีหน้ามันจะเหลือ 4 แบบ 4 รอบ
สี่รอบ
ดังนั้นรูปแบบการคัดเลือกมันลดลง ดังนั้นเงื่อนไขคุณสมบัติก็จะต้องปรับเปลี่ยนไป ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลฮะ
ครับบางคนบอกว่าโอ้โหทำเกรดไม่ทันนะอาจารย์ 2.5 เองปีเทอมนี้อะไรครับก็คือมีความเป็นกังวลเนาะในส่วนของปีหน้าครับถ้าเกิดกลับมาเหลือแค่ admission 1อย่างเดียวทีนี้นะครับจำนวนในการเลือกอะครับอาจารย์มันจะลดน้อยลงตามไหม จาก
ตรงนี้ยังไม่ได้คุยฮะต้องดูพฤติกรรมของปีนี้ก่อน
ยังไม่ได้คุย
ปีนี้เรามีให้
อ๋อเก็บ Data ก่อน
ปีนี้เรามี 10 อันดับให้เลือกเราก็ต้องมาดูก่อนครับว่าผลประกอบการของปีนี้พฤติกรรมของน้องเป็นแบบไหน
10 ดับเลย จุกๆฮะ เลือกเต็มที่ไหมหรือว่าแค่ 3-4 คณะใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็เลือกไปแล้วอัตราการเข้าเรียนเป็นยังไง
อ๋ออันนี้สำคัญ
สำคัญนะเพราะจากปีก่อนที่เราผ่านมาเราเห็นว่าถ้ายิ่งมีอันดับเยอะขึ้นอัตราการไม่เข้าเรียนสูง
นะฮะ ก็คือสละสิทธิ์
ไม่ใช้สิทธิ์และสละสิทธิ์เยอะเยอะมาก
สูงเลยเยอะเยอะมากจากที่
6 อันดับ 60% น่ะดังนั้นถ้าเรามี
นะฮะ
10 อันดับคนที่ติดอันดับ 10 100% ไหมเดี๋ยวเราก็จะมาดูถ้าเกิดติด 10 อันดับแล้วไม่เข้าเรียนเลย 100% ดังนั้นจะมีไปทำไม
ครับ
10 อันดับ
แต่น้องก็บอกว่าโหด้วยรูปแบบปีนี้ก็เหมือนจำกัดสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์สละสิทธิ์อยู่แล้วหรือเปล่าในปีนี้
เราไม่ได้จำกัดสิทธิ์ในการใช้สิทธิสละสิทธิ์แต่เราต้องการให้น้องรู้จักการวางแผนรู้จักความระมัดระวังการดำเนินชีวิตจะไม่ให้สเปะสปะแล้วก็ค่อยไปตายเอาดาบหน้าแล้วค่อยไปตัดสินใจคิดมันเหมือนกับเราจะเริ่มต้นการทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตเรา
สำคัญ ครับครับครับ
มันก็ต้องวางแผนให้ดีว่าเราจะทำแบบไหน
ไม่งั้นก็เหมือนกับอะไรก็ได้เอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยสละสิทธิ์ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับนี้ปีนี้ก็เลยให้มันมีความ
อะไรก็ได้ไม่เอา ต้องรู้จักการเตรียมตัวมากขึ้น
เตรียมตัวมากขึ้น
วางแผนให้ดี
ซึ่งอันนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญคือการวางแผนน้องๆหลายคนไม่มีแผนเลยม.6
ครับ
แล้วก็ยังเนาะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ทันโอเคครับนี่คือถือว่า
ไม่ได้
100% ชัดเจนแน่นอนว่าปีหน้าไม่มี
ปีหน้าไม่มี
ชัวร์
ชัวร์
โอ้โห
ซึ่งวันอาทิตย์นี้เราจะประชุมสามัญทปอ.ก็จะแจ้งให้ที่ประชุมอธิการบดีทราบรับรู้ว่าเราจะไม่มีคะแนน
ครับ ครับ รับรู้กัน ครับผม
O-NET ดังนั้นปีหน้าเราก็จะเหลือแค่4แบบ4รอบ
ถ้าเกิดบังเอิญเขาเปลี่ยนใจกระทรวงศึกษายังมีสอบO-NETทำยังไง
ก็เดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีนึงครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ได้คือสายผู้ใหญ่เขาบอกมาดังนั้นผู้ใหญ่ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลง
คือเขาให้ข่าวเขาบอกมา ว่าปีหน้าไม่มีสอบ ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงทบอก็ไม่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
ก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับก็ต้องอยู่ที่ผู้ใหญ่ฮะ
บอกไม่ได้ครับอ๋อ งั้นแต่ว่านะจุดนี้นาทีนี้ปีหน้านะครับทบอ
ใช่
TCAS จะไม่มี O-NET ใช้นะครับไม่ใช้
ครับ
O-NET ว่าไงเถอะ
ไม่มี O-NET มาให้ใช้เราจึงไม่ใช้
ไม่ใช้เอาพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
ครับถ้ามีก็ว่ากันอีกทีนึง
ถ้ามีเราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งแต่แผนของเราเนี่ยคือ 66 เราไม่ได้ใช้เพราะเราจะรื้อเปลี่ยนระบบของการสอบใหม่หมดเลย
จริงๆใช่ใช่ แน่ๆอยู่แล้ว ครับ ครับก็เหมือนเร่งขึ้นมาปีหนึ่งใช่ไหมครับให้มันเร็วขึ้นมาปีหนึ่งแต่ทีนี้ปี66ตามที่เคยคุยกันไว้ครับที่อาจารย์เคยแจ้งก็คือมีการเปลี่ยนข้อสอบด้วย
ใช่ครับ เปลี่ยนข้อสอบด้วยเปลี่ยนวิธีการสอบด้วย
อ่า
จากเดิมเนี่ยที่ตอนนี้เราใช้การสอบบนกระดาษซึ่งมันต้องมีการสมัครล่วงหน้านานก็เป็นดราม่ากับน้องๆละทำไมต้องสมัครก่อนล่วงหน้านานๆเพราะมันต้องมีกระบวนการในการจัดเตรียมข้อสอบของกระบวนการการจัดสอบนะฮะดังนั้นมันต้องใช้ระยะเวลาปี
อืม ครับ
66 เราก็เลยจะต้องลดระยะเวลาของกระบวนการเหล่านี้ลงดังนั้นเราจะใช้วิธีการสอบบนอินเทอร์เน็ตบนคอมพิวเตอร์
ครับ ซึ่งไม่ล่ม
บนคอมพิวเตอร์
เตอร์เอาคอมพิวเตอร์
บนคอมพิวเตอร์
ไม่ได้บอกออนไลน์
ไม่ใช่ระบบออนไลน์นะฮะบนคอมพิวเตอร์
อ๋อ บนคอมพิวเตอร์ถ้ามีไฟคือไม่ล่มเหรออะไร
นะ ถ้ามีไฟไฟไม่ดับเนี่ยไม่มีทางล่มเลยนะฮะ
มันไม่ดับไม่มีทาง นะครับ
ซึ่งกระบวนการการสอบบนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมตัวของน้องเนี่ยนานเกินไปน้องสามารถสมัครเลือกสนามสอบจะไปสอบวันไหนเวลาใดเลือกสนามสอบมีที่ว่างน้องก็สมัครสอบได้เลย
อืม อืมอืม
แล้วถึงวันนั้นน้องก็ไปสอบดังนั้นเราหลังบ้านเราก็จะเตรียมข้อสอบอะไรไว้ให้ซึ่งมันเป็นระบบดิจิทัล
อ๋อ ไม่ต้องแต่ว่าพอเป็น66เนี่ยคือ
ใช้คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์แน่นอน
แน่นอน
นี่ก็ 100%
100%
เด็ก66ม.4 ปีนี้
ม.4 ปีนี้ครับต้อง
เจอแน่นอน อืม
ถ้าเกิดโรงเรียนใดยังไม่เคยสอนคอมพิวเตอร์ก็ต้องสอนให้เด็กใช้คอมพิวเตอร์ให้เป็นแล้วนะครับเพราะนั่นคือทักษะที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตในอนาคต
ครับในปัจจุบันด้วยเนาะ
ในปัจจุบัน
นะครับ skill ดิจิทัลนะครับต้องมีเนาะนะครับก็คือ1เปลี่ยนแล้วเป็นจากสอบเป็นแผ่นๆง่ายๆเถอะเป็นในคอม
ครับ ในคอม
2ข้อสอบเปลี่ยนไหมฮะ
ข้อสอบก็เปลี่ยนฮะเพราะข้อสอบเนี่ยปัจจุบันก็รู้กันดีอยู่นะครับบอกว่าข้อสอบยากมากเลยเรียนในห้องเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะได้ความรู้เพียงพอ
ครับ ครับ ต้องติว
ต้องไปติวต้องไปเรียนกวดวิชามันก็ได้เกิดความเหลื่อมล้ำกันอีก
อืม ใช่ แน่นอนครับ
ดังนั้นเราก็เลยเปลี่ยนวิธีการสอบเลยดีกว่าเราไม่ต้องการเน้นความรู้เชิงลึกแต่เราจะเน้นว่าไอ้สิ่งที่เรียนรู้มาแล้วเนี่ยในโรงเรียนม.4
อืม
ม.5 ม.6 เอาไปใช้งานเป็นไหม
ประยุกต์ใช้เป็นไหมมันง่ายๆอืม
เราจะเน้นตรงนี้
อืมอืมอืม
ดังนั้นไม่โรงเรียนก็ต้องเปลี่ยนวิธีการสอน
แน่นอนครับสอบแบบเดิม
สอนแบบเดิมไม่ได้ละ
ไม่ได้เลยนะ
จะสอนว่า
ท่องจำเนี่ย
ท่องตามแล้วก็ตั้งเป็น pattern เจอสมการรูปโจทย์หน้าตาแบบนี้ต้องแก้สมการ1 2 3 4อย่างเงี้ย
ตายตัวเนี่ยเรียบร้อย
ไม่ได้ละเรา <coughs> จะต้องฝึกเด็กให้สามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้งานได้ ไม่งั้นตอนนี้เราก็ได้ยินว่าเรียนไปทำไมอ่ะไม่เห็นใช้ประโยชน์อะไรเลย
ถูกกินแทบตายไม่ได้ใช้อะไรเลยจบไปอืม
ซึ่งตรงนี้ครับน้องไม่รู้จักการนำไปใช้
อืมอืม
ดังนั้นเราต้องการให้คุณครูในโรงเรียนเปลี่ยนวิธีการสอนนะข้อสอบที่เราจะใช้ในการคัดเลือกก็เลยจะต้องปรับ
ครับ อืม
เพื่อให้กระบวนการของการจัดการเรียนการสอนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ข้อสอบนี้ยังชื่อว่า TGAT เหมือนเดิมไหมฮะหรือว่า
ตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็น
ยังไม่เคาะ
advanced knowledge
Advanced Knowledge นะครับ
ครับเราจะไม่มีวิชาสามัญแต่เราจะเป็น advanced knowledge แทน
อืม มีกี่
มีทั้งหมด 8 วิชาเป็นคณิตศาสตร์ประยุกต์วิทยาศาสตร์ประยุกต์ฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาไทยสังคมภาษาต่างประเทศ
วิชา 8 วิชา ครับ โละ GAT PAT ไม่มีแล้ว
ไม่ใช่โละวิชาสามัญ
วิชาสามัญ9วิชาสามัญเดิมเนี่ยเปลี่ยนเป็น8 Advanced Knowledge ในปี66
จะเหลือเป็น 8 advanced knowledge ใช่แล้ว GAT เราก็เปลี่ยนจาก GAT 2ส่วนเป็น GAT 3ส่วน
ตามแบบเดิมที่เคยบอกไว้
ที่เคยคุยไว้เป็น TGAT แล้ว
TGAT
PAT ที่เราเคยมี7 PAT เราก็เปลี่ยนเป็น
เป็น
TPAT
TPAT เหลือ
ที่มี5 PAT
5 PAT ก็จะมีวิศวะสถาปัตย์
ศิลปะ
ศิลปะ
ครูแล้วก็แพทย์
แพทย์ โอเคก็คือไอ้ที่ซ้ำซ้อนเนี่ยคือโละไปพวกไอ้อังกฤษอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะวิชาสามัญ
ครับที่มีความซ้ำซ้อนเราก็จะไปอยู่ใน
อืม
Advanced Knowledge แล้วก็เป็นภาษาต่างประเทศก็จะมีให้เลือกหลายภาษา
ครับ อ๋อเท่ากับปี66จะเหลือ2ชุดข้อสอบหลัก พูดอย่างนี้ได้ไหมฮะใช่ไหมครับก็คือตัวของ
เป็นวัดสมรรถนะกับวัดความรู้
พูดอย่างนี้ชัดเจนนะครับวัดสมรรถนะกับวัดความรู้
ครับ แล้ววัดสมรรถนะเราก็จะเป็นสมรรถนะทั่วไปของการทำงาน
อืม
กับวัดสมรรถนะทางวิชาชีพแล้วก็วัดความรู้
ครับ แนวครับบางคนบอกว่าโห ที่จริงมันเป็นเรื่องไม่ใหม่ของโลกเนาะแต่เป็นเรื่องใหม่ของไทยเหลือเกินในเรื่องของ สมรรถนะเนี่ยนะครับบางคนงงอะไรคืออะไรคือสมรรถนะมันจะไปเอาแนวข้อสอบจากไหนต้องติวไหม
คือ
ยังไงดีเนี่ยอาจารย์
สมรรถนะนี่มันเกิดจากการฝึกฝน
อืม อืม
มันติวไปเนี่ยแค่ในคาบวิชามันทำไม่ได้หรอกนะครับดังนั้นมันต้องเกิดจากการฝึกดังนั้นน้องๆครับตอนเรียนนะฮะไม่ต้องไปหาติวอะไรครับไปทำกิจกรรมให้เยอะไปเรียนรู้หลายๆอย่างเพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรมีความถนัดอะไรมีความชอบอะไรซึ่งตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เอาไปใช้ในการเลือกอาชีพในอนาคตนะครับมันควรจะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดและตัวเองชอบ
อืม อืม ใช่ครับเพราะนี่คือปัญหาหลักของเด็กไทยแล้วก็ประเทศไทยเรา
ใช่ครับ
หาตัวเองไม่เจอนะครับเพราะ
แล้วเราจะเจอเด็กซิ่วเยอะขึ้น
เนอะอาจารย์เยอะมากเพราะฉะนั้นก็เป็นโจทย์สำคัญของโรงเรียนแล้วก็หลักสูตรผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการผลักดันว่าจะเปลี่ยนแปลงหลักสูตรยังไงเพราะถ้าสอบแบบเดิมตาย
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับมันต้องปรับเปลี่ยนทั้งสรุปนะครับว่าปีหน้านะครับเด็ก65เนี่ยนะครับก็จะเหลือ4แบบ4รอบเนาะนะครับไม่มี Admission 2ส่วนปี66ก็เปลี่ยนหนักหน่อย
ปี66เนี่ยยัง4แบบ4รอบเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนชุดข้อสอบ
<coughs> แต่ตัววิชาจะมีการเปลี่ยนแปลง
อือ
จะไม่ใช่ GAT PAT 9วิชาสามัญแต่จะเป็น
ครับ
TGAT TPAT แล้วก็
TPAT
Advanced Knowledge แล้วก็สอบบนคอมพิวเตอร์น้องสามารถเลือกสอบได้ว่าจะสอบเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษ
and knowledge อื มเก๋ไปอีกีอ๋อ
ม ข้อสอบ2อันเนี้ย
อ่ะฮะ
คือมันจะความยากง่ายเหมือนกันเพียงแต่ว่าโจทย์จะเป็นภาษาไทยหรือโจทย์จะเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ เลือกได้
เลือกได้
อ๋อ
เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายของน้องที่จะต้องไปสอบข้อสอบต่างประเทศ
อืม
เราพัฒนาข้อสอบไทยให้มีมาตรฐานทัดเทียมกับสากล
อ๋อ อืม
แล้วน้องก็สามารถที่จะเลือกสอบได้จะใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษแล้วแต่โปรแกรมการเรียนที่น้องเรียนมา
เพราะว่าก็เป็น ครับก็เหมือนเป็นการวัดทักษะทางด้านภาษาอังกฤษไปในตัว
ครับ
ใช่ไหมครับอาจจะใช้
คือเราจะเห็นว่าตอนนี้โรงเรียนมัธยมเนี่ยจะมี English โปรแกรมกับ
อืม
Inter โปรแกรมเยอะแล้วก็มหาวิทยาลัยก็จะมีหลักสูตรนานาชาติเยอะ
อืม อืม อืม
ดังนั้นก็เลยใช้ข้อสอบทางด้านภาษาอังกฤษตรงนี้คือข้อสอบภาษาข้อสอบคณิตศาสตร์ก็เป็นภาษาอังกฤษข้อสอบวิทยาศาสตร์ก็เป็นภาษาอังกฤษพวกนี้นะครับแทนที่จะไปใช้ข้อสอบ
ครับผม อืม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  นั่นแหละทุกคน
SAT ของต่างประเทศเนี่ยค่าใช้จ่ายจะสูงหรือไปใช้
ครับ สูง
BMAT อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
ค่าใช้จ่ายแพง
ก็เลยมาอาจจะมาปรับใช้เป็นตัวนี้แทนและสามารถยื่นเข้าในแบบรอบที่หนึ่งอะไรพวกนี้ได้
ใช่ แล้วก็ไปยื่นในหลักสูตรอินเตอร์ได้
อินเตอร์ได้ด้วยนะครับก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยังมีเวลาเตรียมตัวนะครับเพราะว่าอีกทั้ง2ปีเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามข่าวอัปเดตอีกทีแล้วกันในส่วนของปีนี้เด็ก64ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับทุกอย่างยัง
ครับ ครับ ก็ตามที่เราคุยกัน
<laughs> ราบรื่นก็รอ
เปิดระบบฮะเราจะเปิดระบบวันที่5
วันที่
มกราหลังปีใหม่นะฮะ
5ครับ confirm รับรองว่าไม่
ไม่ต้องรีบกันมานะครับไม่ต้องรีบกันมาเราจะประกาศผลกันวันที่22
ต้องรีบกันมานะครับ
กุมภาพันธ์ดังนั้นทยอยกันมาลงทะเบียนได้เยอะแยะเลยคือถ้าน้องรีบลงทะเบียนวันแรกน้องจะตั้งรหัสผ่านเดี๋ยวน้องจะลืมรหัสผ่าน
อ๋อเยอะแยะมีเวลาอีกเนิ่นนาน นะครับ ในหนังสุดท้ายครับอาจารย์ช่วยเตือนแบบสิ่ง pain ของเด็กที่ผ่านมาว่าลืมอะไรหรือปัญหาที่จะมาเจอจุกจิกในการลงทะเบียนเนี่ยครับเตือนอีกทีสุดท้ายฝากไว้
ในการลงทะเบียนนะฮะอันดับแรกเลยครับอีเมลกับเบอร์มือถือน้องอย่าไปใช้ของคนอื่นนะครับ ไม่ต้องไปใช้ของคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนอะไรนะฮะ มันคือมีอย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามีทั้งสองอย่างก็ได้แต่อย่างน้อยต้องมีอย่างหนึ่งถ้าไม่มีโทรศัพท์มือถือก็ไปสร้างอีเมลและอีเมลตัวนี้นะครับถ้าเรามีอีเมลใช้อยู่แล้วเราก็ไม่ควรที่จะไปสร้างอีเมลใหม่ขอให้ใช้อีเมลปัจจุบันที่เราใช้อยู่เป็นประจำเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อน้องไปสร้างอีเมลใหม่เพื่อ TCAS ถึงเวลาใช้งานน้องจะจำไม่ได้ว่าอีเมลอะไรหรือจำไม่ได้ว่า password ที่เข้าอีเมลนั้นคืออะไรเดี๋ยวจะมีปัญหาต่อการเข้าระบบนะครับนะขอให้ย้ำเตือนนะครับว่าใช้เบอร์มือถือของเราเองใช้เบอร์อีเมลของเราเองที่เราใช้เป็นประจำนะครับแล้วในการตั้งรหัสผ่านของระบบ TCAS นะครับเรากำหนดว่าจะต้องใช้อักษรพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษอักษรพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษตัวเลขแล้วก็อักขระพิเศษนะครับ4อย่างเนี่ยรวมตัวกันไม่น้อยกว่า8หลักนะครับยาวเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่น้อยกว่า8ซึ่งตัวนี้ครับอยากฝากเตือนน้องนะครับว่าอย่าตั้งรหัสผ่านด้วยชื่อเล่นชื่อตัวเอง วันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ตัวนี้มันเป็นสิ่งที่คนใกล้ตัวครับเพื่อนฝูงอะไรพวกนี้ครับสามารถที่จะคาดเดาแล้วก็แฮ็ก account เข้ามาได้
หรือคุณพ่อคุณแม่เองด้วยใช่ไหม
นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนใกล้ตัวนะครับ
<laughs> คนใกล้ตัวครับ
ซึ่งฝากระวังตรงนี้ไว้นะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สำคัญเลยคือการตรวจสอบข้อมูล
อืม
การศึกษาครับ ต้องไปตรวจว่าโรงเรียนเนี่ยส่งข้อมูลมาให้ถูกต้องไหมเป็น GPA กลุ่มสาระจำนวนหน่วยกิตกลุ่มสาระแล้วก็ GPAX ตลอดหลักสูตรนะครับ ช่วงแรกนี่ก็จะเป็น 5 ภาค แล้วพอเดือนพฤษภาก็จะเป็น 6 ภาคนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับมันเป็นข้อมูลที่ใช้ในการคัดเลือกคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้สมัคร ถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลแล้วสาขาเขาต้องการ เราไม่มีข้อมูลถือว่าเราตกคุณสมบัตินะครับ
อืม
จะไม่ผ่านการคัดเลือก อันนี้เป็นจุดที่พลาดกันหลายคนในปีที่ผ่านมานะครับ
อืม ครับ ก็เป็นสิ่งที่น้องควรจะเช็คเนาะนะครับ
ใช่ครับ
สิทธิ์ของเราตัวของเรานะครับงั้นก็อาจารย์กองก็ฝากไว้ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์กองมากครับที่
ครับ ครับ
มาเคลียร์นะครับในหลายๆเรื่องนะครับที่น้องๆแล้วก็ตัวพี่แฮนเองก็ยังคาใจอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ